สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับสาวต้อม ชาแนล อีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้สาวต้อมสิพามาเก็บหน่อไม้ค่ะ อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสาวต้อมย่างก่อนเด้อจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมึงก่อนมันสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ เก็บก่อน มันเริ่มสิแก่แล้วล่ะค่ะ ฝนมันบ่ทันตก ย่างหาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแหนงไปแกงเนาะค่ะ แหนงหน่อไม้ค่ะ อึ๊บ เออ มดกัดข่อย บ่ทันใหญ่ค่ะ แซ่บเด้ค่ะนี่ หน่อน้อยๆ จังซี่แซ่บเด้ค่ะ เอาใส่กระแป๋งก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง เจ้าเห็นอีหยังบ่นี่ หน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวสาวต้อมเอาหน่อน้อยก่อนค่ะ เดี๋ยว โอ้ย ข่อยหักบ่ได้ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวค่ะ สาวต้อมเอาหน่อนี้ให้มึง เอาได้บ่นี่พี่น้อง สาวต้อมบ่มีเสียม เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ ได้บ่เนาะ คือหลุยเบงสัตว์ ใช่ล่ะ เออ ได้แล้วค่ะ โอ้ย ซ้ำสิออกพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปอีก หาอีกก่อนค่ะ มีบ่ มีแหนงมันจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องเอาก่อน พอได้แกงอยู่เด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวเด้อ ส่งสิแก่เบิดแล้วล่ะจ้ะ สาวต้อมบ่ได้มาย่างมามึง ได้อยู่ นี่ โอ้ย พอแกงอยู่ค่ะ กันเด้อ ภาพบ่นิ่งก็ขออภัยด้วยจ้ะ นี่พี่น้อง ใส่กัน เดี๋ยว สาวต้อมวางกระแปงก่อน อย่าขวมเด้อ หาอีกก่อนจ้ะ มีบ่พี่น้อง อ๋อนี่ อยู่หลังบ้านสาวต้อมนี่เลยเด้อจ้ะ ดีพอแล้วพี่น้อง ปาด อ่อนคัก สาวต้อมหาก่อน ขึ้นยาวเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน อันนี้ยาวโพดบ่เนี่ย เออ ยาวคัก มันมีหน่ออันนี้อยู่จ้ะ เดี๋ยวสาวต้อมสิพาเบิ่งก่อน ไปพี่น้อง ไปต่อ น้ำปัก โอ้ย เอาหน่อตีนเตามันก่อนพี่น้อง ใส่ละ มืดบ่ค่ะ บ่เห็นดอกเนาะ สาวต้อมเอาก่อน ใส่ละ เดี๋ยวมึงได้ โอ้ย โอ้ย ซ้ำสิได้ ไปค่ะ เดี๋ยว ใส่กระแป้งไว้ก่อน ไปต่อค่ะ นี่ หาอีกก่อน มีบ่ นี่ ไป เออ ไม้แทงหัวข่อย พอแล้วพี่น้อง ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันมีดอกนกก่อน เมืองธรรมชาติจ้ะ อยู่หลังบ้านสาวต้อมเด้อจ้ะนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวสาวต้อมสิไปปอกหน่อไม้ให้เบิ่งค่ะ มาปอกหน่อไม้กับสาวต้อมมานี่พี่น้อง ไปเบิ่งก่อน มันอ่อนอยู่เด้จ้ะนี่ เอานี่ถิ่มก่อน แหนงมัน เดี๋ยวสิปอกต้มยำมื้อแลงเด้อจ้ะ มันก็อ่อนอยู่เด้พี่น้อง โอ้ยหล่นมือข่อย มึงนอนี่ อิ่มเลยค่ะนอเดียว ต้องแกะอันนี้ก่อน
ประตูมันล็อกอ่ะเปิดไม่ได้
เดี๋ยวสต้อมแกะก่อนเด้อจ้ะจังว่ามึงกันอีกเนาะ มาพี่น้อง ปอกหน่อใหญ่ก่อน เอาเด้อ โอเค มันอ่อนอยู่เด้อจ้ะนี่เอาได้เดี๋ยวเด้อ นี่พี่น้อง ไปค่ะ มาเบิ่ง เดี๋ยวสาวต้อมเอาให้เบิ่งเนาะ ได้หม้อหนึ่งอยู่เด้ค่ะนี่ หม้อใหญ่หนึ่งอยู่เด้ค่ะ เนี่ยสาวต้อมแกะเอาหมดละ อันน้อยๆ เนี่ยสาวต้อมก็เอาหมดละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยามมื้อแลงเดี๋ยวสาวต้อมสิแกงเด้อค่ะ สาวต้อมฝากคลิปเก็บหน่อไม้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันกับคลิปแกงหน่อไม้ของสาวต้อมเด้อค่ะ พี่น้อง